เห็นถ้าดูภาพรวมเนี่ยพอไปเทียบกับช่วงไตรมาสสองก็ต้องถือว่าปริมาณการผลิตไฟฟ้านะครับโดยเฉพาะจากตัวโครงการพลังงานน้ำเนี่ยก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ คืออย่างมีนัยสำคัญขณะเดียวกันเนี่ยการ ซี โอ ดี เต็มรูปแบบของโครงการมอนซูนก็จะเป็นส่วนช่วยทำให้ผลประกอบการทั้งปีนั้นมีแนวโน้มที่จะเติบโตได้แล้วก็ช่วงปีหน้าเนี่ยก็จะเป็นการรับรู้นะเข้ามาเต็มตลอดทั้งปีด้วยฟากนักวิเคราะห์ของบริษัทหลักทรัพย์ Globex นะครับก็มีการคาดการณ์กำไรปกติในช่วงไตรมาสสามของ BCPG จะอยู่ที่เจ็ดร้อยล้านบาทนะครับก็เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญจากไตรมาสก่อนหน้าโดยได้รับแรงหนุนมาจากส่วนแบ่งกำไรนะครับจากโรงไฟฟ้าในสหรัฐ จำนวนเจ็ดร้อยล้านบาทรวมถึงกำไรจากโรงไฟฟ้าพลังน้ำและพลังงานลมในสปป.ลาวอีกสามร้อยล้านบาทแล้วก็ยังมีกำไรจากโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์อีกห้าสิบล้านบาทนะครับก็คงคำแนะนำซื้อให้ราคาเป้าหมายไว้ที่สิบสองบาทต่อหุ้นครับ
อืมนะครับถ้าไปดูในแง่ของราคาหุ้นของ BCPG ในช่วงที่ผ่านมาก็ถือว่าอาจจะมีเริ่มมีการปรับตัวขึ้นมานะครับอย่างต่อเนื่องเหมือนกันครับมีปรับขึ้นมาแล้วก็พักลงไปแล้วก็ปรับขึ้นมาแต่ถ้าดูจากราคาเป้าหมาย สิบสอง บาท เมื่อเทียบกับราคาปัจจุบันแม้ว่าขึ้นมาพอสมควรนะครับก็ยังพอมี upside อยู่พอสมควรนะครับและที่สำคัญคือถ้าไปดูในแง่ของตัวเลขสำคัญการเงินเนี่ย พี บี วี นะครับปรากฏว่าอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสี่ เท่า ก็ยังถือว่าต่ำกว่าในแง่ของ book value นะครับและที่สำคัญคือมี dividend yield นะครับโดยเฉลี่ยประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับแม้ว่าในช่วงที่ผ่านมาราคาอาจจะปรับเพิ่มขึ้นแต่ yield ก็ยังถือว่าสูงอยู่นะครับในแง่ของ BCPG ณตอนนี้นะครับ
พูดถึงหุ้นพลังงานนะครับโดยเฉพาะพลังงานสะอาดที่ก็
ครับ
เรียกว่ารอนะ
อือฮึ
รอรับอานิสงส์จากมาตรการ Quick Big Win ด้านพลังงานของทางภาครัฐ ก็มีอีกหนึ่งหุ้น Renewable ที่น่าสนใจนะ
ครับ
นั่นคือ BCPG
อือฮึ
นะฮะซึ่งก็ล่าสุดเองเนี่ยถ้าดูย้อนกลับไปถึงนะช่วงประมาณสักกลางเดือนมิถุนายน
อือฮึ
ก็บอกว่านับตั้งแต่วันนั้นเนี่ยราคาหุ้นเริ่มมีการทะยาน
อ่าฮะ
นะกลับขึ้นมาสู่ระดับที่เคยเป็นในอดีตแต่ภาพใหญ่ๆเนี่ยต้องยอมรับว่าราคาหุ้นมันปรับลงมาลึก
อ่าลึกจริง
นะแต่มันก็มีการ rebound กลับขึ้นมาก็เป็นลักษณะคล้ายๆ
อือฮึ
กับหุ้นไฟฟ้าอื่นๆนะฮะโดยเฉพาะถ้ายกตัวอย่างอย่างกรณีของ Big Green Power ใช่ไหมครับก็ลงมาจากระดับ
อ่าครับ
สี่สิบ บาท
อือฮึ
ลงไปต่ำสุดตอนนั้นเนี่ยเหลือ เก้า บาทเก้าบาทกว่านะฮะแล้วก็ทะยานปรับตัวขึ้นมาตอนนี้ก็อยู่ในระดับประมาณสัก
เออ ใช่ครับ
สิบห้า บาท
อืม
คือดูขึ้นคือ rebound ขึ้นมาพอสมควร
อ่าอ่าอ่า
แต่ถ้าเทียบกับที่ว่ามันลงมาจากตรงไหนเนี่ย
อ่าฮะ
นะฮะก็ถือว่ายังมี upside อยู่มากพอสมควรนะครับ
ครับ
ล่าสุดทางคุณก้องเกียรติกาญจนพันธ์ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่และรักษาการรองกรรมการผู้จัดการใหญ่สายการเงินและบัญชีของทาง BCPG ก็เปิดเผยนะครับว่าในช่วงไตรมาสสามของปีนี้ซึ่งปิดงวดลงไปแล้วตั้งแต่ สามสิบ กย.ที่ผ่านมานั้นเนี่ยภาพรวมปริมาณการผลิตไฟฟ้าของกลุ่มบริษัทนะครับเพิ่มขึ้นเป็น สองพั พันสิบเอ็ด กิกะวัตต์ชั่วโมงนะฮะเอ่อเมกะวัตต์ชั่วโมงขออภัยนะฮะเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ดจุดห้า โดยสาเหตุหลักก็มาจากการเปิดดำเนินการเชิงพาณิชย์นะฮะหรือว่า ซี โอ ดี ของโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานลมมอนซูนขนาดกำลังการผลิตตั้งรวมเนี่ยหกร้อย เมกะวัตต์นะครับซึ่งก็ทยอย ซี โอ ดี มาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งทาง BCPG นั้นถือหุ้นอยู่ สี่สิบแปดจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คิดเป็นกำลังการผลิตนะครับตามสัดส่วนอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบ เมกะวัตต์รวมถึงมีปริมาณการผลิตไฟฟ้าโรงไฟฟ้าพลังน้ำจากสปป.ลาวที่เพิ่มขึ้นนะซึ่งก็เป็นผลจากเรื่องของฤดูกาลนะครับที่เป็นช่วงน้ำหลากนะครับก็เลยทำให้ประสิทธิภาพในการผลิตไฟฟ้านั้นสูงขึ้น
อ่านะครับแล้วก็มีการเปรียบเทียบในแง่ของไตรมาสสองที่ผ่านมาด้วยนะครับว่าปริมาณการผลิตไฟฟ้าในกลุ่มของบริษัทเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับสาเหตุหลักก็อย่างที่บอกครับเป็นช่วงของเริ่มเข้าสู่ฤดูกาลของโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำที่สปป.ลาวและปริมาณการผลิตไฟฟ้าเนี่ยของโรงไฟฟ้าก๊าซธรรมชาติในสหรัฐอเมริกาก็เพิ่มขึ้นด้วยนะครับก็ตามความต้องการของการใช้ไฟฟ้าในสหรัฐอเมริกาในช่วงของฤดูร้อนด้วยนะครับขณะที่ในส่วนของโครงการในสปป.ลาวนะครับและก็ส่วนแบ่งกำไรจากเงินลงทุนในบริษัทร่วมนะครับโดยไตรมาสสามนะครับปริมาณการผลิตไฟฟ้าของโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำในสปป.ลาวนี้ก็เพิ่มขึ้นนะครับเมื่อเทียบกับช่วงในการของปีก่อนนะครับอย่างที่บอกครับสาเหตุหลักมาจากฤดูฝนนะครับมีปริมาณน้ำมากกว่าปีที่แล้วโดยเทียบกับไตรมาสสองในปริมาณการผลิตไฟฟ้าในเพิ่มขึ้นนะครับอย่างไรก็ตามนะฮะไตรมาสสามเนี่ยโรงไฟฟ้าม่อนศูนย์นะครับก็ได้เริ่มในแง่ของการเดินเครื่องเชิงพาณิชย์หนึ่งและสองตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดกรกฎาคม สองร้อยเจ็ดสิบหก เมกะวัตต์นะครับแล้วก็โซนสามโซนสี่เนี่ยก็สิงหาคมที่ผ่านมาอีกสามร้อยยี่สิบสี่เมกะวัตต์ก็ทำให้กำลังการผลิตเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญในสปป.ลาวนะครับ
งั้นถ้าดูภาพรวมเนี่ยพอไปเทียบกับช่วงไตรมาสสองก็ต้องถือว่าปริมาณการผลิตไฟฟ้านะครับโดยเฉพาะจากตัวโครงการพลังงานน้ำเนี่ยก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ คืออย่างมีนัยสำคัญขณะเดียวกันเนี่ยการ ซี โอ ดี เต็มรูปแบบของโครงการมอนซูนก็จะเป็นส่วนช่วยทำให้ผลประกอบการทั้งปีนั้นมีแนวโน้มที่จะเติบโตได้แล้วก็ช่วงปีหน้าเนี่ยก็จะเป็นการรับรู้นะเข้ามาเต็มตลอดทั้งปีด้วย ขณะเดียวกันก็มีเรื่องของส่วนแบ่งกำไรนะครับจากเงินลงทุนในบริษัทร่วมที่สหรัฐอเมริกานะครับโดยในช่วงไตรมาสสามที่ผ่านมานะครับปริมาณการผลิตไฟฟ้าตามสัดส่วนการถือหุ้นของโรงไฟฟ้าก๊าซธรรมชาติในสหรัฐเองเนี่ยลดลงเล็กน้อยนะครับจากไตรมาสเดียวกันของปีก่อน โดยมีสาเหตุหลักมาจากการปิดซ่อมโรงไฟฟ้า เอส เอฟ อี นะครับจำนวนแปดวันด้วยกันแต่ว่ามันก็จะมีเรื่องของอัตราค่าพร้อมจ่ายนะครับตรงนี้ที่ปรับตัว สูงขึ้นมาอย่างมีนัยสำคัญจากปริมาณความต้องการใช้ไฟฟ้านะครับ โดยเฉพาะที่มาจากกลุ่ม Data Center ตรงนี้ก็เป็นตัวเข้ามาช่วยชดเชยนะฮะทดแทนรายได้ที่อาจจะหายไปจากกำลังการผลิตจากการปิด ซ่อมบำรุงเนี่ยนะฮะไป แปด วันด้วยกัน
ครับ
ฟากนักวิเคราะห์ของบริษัทหลักทรัพย์ Globex นะครับก็มีการคาดการณ์กำไรปกติในช่วงไตรมาส สาม ของ BCPG จะอยู่ที่ เจ็ดร้อย ล้านบาทนะครับก็เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญจากไตรมาสก่อนหน้า โดยได้รับแรงหนุนมาจากส่วนแบ่งกำไรนะครับจากโรงไฟฟ้าในสหรัฐ จำนวน เจ็ดร้อย ล้านบาท รวมถึงกำไรจากโรงไฟฟ้าพลังน้ำและพลังงานลมในสปป.ลาวอีก สามร้อย ล้านบาท แล้วก็ยังมีกำไรจากโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์อีก ห้าสิบ ล้านบาทนะครับก็คงคำแนะนำซื้อให้ราคาเป้าหมายไว้ที่ สิบสอง บาทต่อหุ้นครับ
นะครับถ้าไปดูในแง่ของราคาหุ้นของ BCPG ในช่วงที่ผ่านมาก็ถือว่าอาจจะมีเริ่มมีการปรับตัวขึ้นมานะครับอย่างต่อเนื่องเหมือนกันครับมีปรับขึ้นมาแล้วก็พักลงไปแล้วก็ปรับขึ้นมาแต่ถ้าดูจากราคาเป้าหมาย สิบสอง บาท เมื่อเทียบกับราคาปัจจุบันแม้ว่าขึ้นมาพอสมควรนะครับก็ยังพอมีอัพไซด์อยู่พอสมควรนะครับและที่สำคัญคือถ้าไปดูในแง่ของตัวเลขสำคัญการเงินเนี่ย พี บี วี นะครับปรากฏว่าอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสี่ เท่า ก็ยังถือว่าต่ำกว่าในแง่ของ Book Value นะครับและที่สำคัญคือมี Dividend Yield นะครับโดยเฉลี่ยประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับแม้ว่าในช่วงที่ผ่านมาราคาอาจจะปรับเพิ่มขึ้นแต่ Yield ก็ยังถือว่าสูงอยู่นะครับในแง่ของ BCPG ณตอนนี้นะครับ
อ่ะโอเคก็ดู
ครับ
เทียบกับราคาเป้าหมายนะฮะก็ถือว่ายังคงมีอัพไซด์อยู่พอสมควรนะจากตอนนี้
ครับ
แปดบาทเก้าสิบห้า
อือฮึ
เมื่อครู่เขาประเมินไว้เท่าไหร่ สิบสอง บาทใช่ไหม
สิบสองบาทครับ
โอเค
นะฮะ
นะฮะ